สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะกลับบ้านนั่นแหละ แต่จะเล่าความฝันของน้องดำให้ฟังสักเรื่องหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่าเคยเล่าไว้แล้วตอน เอ่อ คลิปที่ สองร้อยเก้า นะคะ เล่าเรื่องของน้องดำที่ฝันว่า เห็นคุณพ่อ เห็นคุณพ่อเขียนโพยหวย แล้วก็เห็นตำรวจมาก็เลย ก็เลยวิ่งไปเอา ไปเอาโพยของคุณพ่อแล้วก็วิ่งหนีนะคะ <laughs> วิ่งหนี แล้วตำรวจก็วิ่งตาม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  แล้วตำรวจคนนั้นเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ที่ดร.แต๋วเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะ แล้วก็แปลความไว้รอบหนึ่งแล้วก็คือตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ย ถ้าในเครื่องแบบเนี่ยก็คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันตำรวจนะคะ แต่ถ้าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยก็น่าจะเป็นเลข เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ไม่ใช่ สิบเจ็ด นะ ได้ อ่า ได้ ได้เล่าเรื่องของอันนี้ไปในคลิปที่สองร้อยเก้า คือ สองศูนย์เก้า ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วแต่วันนี้ดร.แต๋วจะเล่าอีก อีกมุมมองหนึ่งนะคะ เพราะว่าความฝัน ความฝันที่เป็นปรัชญาเนี่ยสามารถที่จะเล่าได้เป็นสิบสิบเรื่องเลยนะคะ ในเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละ เพราะว่าเขาจะมี เขาจะมีมุมมองที่ต่างกัน แล้วก็มันเชื่อมโยงกัน เพราะว่ามันเป็นวิชาปรัชญานะคะ ก็ดร.แต๋วก็จะเล่าเรื่อง เอ่อ ตอนที่ตำรวจมาจับอะ แล้วตำรวจบอกว่า เอ๊ะ คนนี้เองที่จับ แล้วก็แบบ คนนี้เองที่เอาโพย เอาโพยหนีมา แล้วก็วิ่งตามซะเหนื่อยเลยนะ เหนื่อยมากเลยนะ แล้วขอโทษเลยนะ ยกมือไหว้ขอโทษเลยนะ อ่า แล้วน้องดำก็ขอโทษนะคะ แบบร้องไห้ด้วย แล้วก็ยกมือไหว้ด้วยนะคะ อาการแบบนี้มันเหมือนเป็นแรงงานเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าคนที่บอกว่าวิ่งเหนื่อยเนี่ย วิ่งเหนื่อยนี่ก็หมายความว่าเหมือนใช้แรงงานไง ใช้แรงงานนะคะ แล้วพอวิ่งเหนื่อยปุ๊บใช้แรงงานก็เหมือนแบบเออวันแรงงานแห่งชาตินะคะ เพราะว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคม ของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันแรงงานนะคะ อันฝันเนี่ยก็สื่อไปถึงเรื่องของโพยหวยเถื่อน พอโพยหวยเถื่อนก็จะเป็น เหมือนแบบแรงงานเถื่อนน่ะที่หนีนะคะ แรงงานเถื่อนที่หนีก็เขาก็มีพระราชบัญญัติคุ้มครอง คุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะ อ่า แล้วประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ ผู้รับสนอง อ่า พระบรมราชโองการก็คือ ท่านนายกชวนหลีกภัยนะคะ ท่านเป็นนายกคนที่ ยี่สิบ นะคะ ท่านเป็นนายกคนที่ ยี่สิบ นะคะ ก็แบบ พูดถึงวันแรงงานนะคะ เป็น เป็น อ่า เป็นการต่อ ต่อสู้มาตั้ง สิบ สิบเจ็ด ปีนะคะ กว่าพวกแรงงานต่างๆเนี่ยจะได้เป็นวันหยุดนะคะ รัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีเนี่ย รัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะประกาศให้วัน วันแรงงานเป็นวันหยุดราชการ เป็นวันหยุดของเขาได้ แล้วก็ได้ค่าตอบแทนเนี่ย ตรงใช้เวลาในการต่อสู้ตั้ง สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็คือวันแรงงานครั้งแรกที่รู้จักกันเนี่ยในจะเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ แปด นะคะ ก็พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมัยนั้นก็เป็นท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ เป็นรัฐมนตรีคนที่สี่ อ่า เป็น เป็นการรับรอง ประกาศรับรองนะคะ ว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันกรรมกรแห่งชาตินะคะ วันกรรมกรแห่งชาติ พศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่พอพอสองพันห้าร้อยนะคะ วันกรรมกรแห่งชาติก็เปลี่ยนชื่อเป็นวันแรงงานนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้หยุดนะพวก คนใช้แรงงานต่างๆยังไม่ได้หยุดนะยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้ถือเป็นวันหยุดก็คือยังทำงานไปเรื่อยๆเลยนะคะ <laughs> จนสิบเจ็ดปีถัดมานะจึงจะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีครม.นะคะจึงประกาศให้วันแรงงานนะถือว่าเป็นวันหยุดเป็นวันหยุดที่ได้ ได้เงินนะคะเอ่อโอ้ยตั้งสิบเจ็ดปีกว่าจะถือว่าเป็นวันหยุดได้นะคะก็เป็นการเฉลิมฉลองครั้งแรกก็พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะกว่าที่แรงงานจะกว่าที่แรงงานจะแบบเอ่อได้หยุดงานแล้วก็ได้ค่าตอบแทนเนี่ยใช้เวลาต้องสิบเจ็ดปีนะคะอ่า ก็ถ้าเรา ถ้าเราเอ่อเป็นนักศึกษานะเราก็จะรู้ว่าในมุมมองของ ความฝันแต่ละความฝันนะเขาสอนเราในเรื่องต่างๆนะคะอย่างเช่นอย่างอันเนี้ยเรา ความฝันเนี้ยทำให้เราอะเข้าใจเรื่องของ วันตำรวจนะวันตำรวจก็คือวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะที่มีการเปลี่ยนจากวันที่สิบสามมาเป็นวันที่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็เราก็ได้ความรู้เรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะซึ่งประกาศในราชกิจจาวันที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะเออถ้าถ้าเราไม่ได้ฝันหรือเราไม่ ถ้าเราไม่ได้ฝันเนี่ยเราเราก็ไม่ได้สนใจเนี่ยเราก็จะ เราก็จะไม่เขาเรียกว่าไม่มีแรงแรงบันดาลใจไม่มีอะไรมาดลใจนะคะแต่ตอนนี้เรามีความฝันไงมีความฝันมาให้เราคิดต่อนะเราก็แบบเป็นเรื่องที่น่าศึกษานะคะแล้วก็ คือหวยออกหรือไม่ออกก็ไม่ทราบนะคะแต่เราได้ความรู้ติดตัวเลยนะคะเนี่ยทำให้เราจำเลยนะคะเนี่ยเรื่องนี้ทำให้เราจำนะคะอ่า อย่างเลขเดิมนะคะข้างบนเก้าหนึ่งเจ็ดข้างล่างหนึ่งสี่นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะต้องทำภาพไว้เพราะว่าการดร.แต๋วเป็นคนที่เรียนมากับอ่าบริษัทอะไรอะ สกิลเลนนะคะบริษัทสกิลเลนนะท่านก็มีอาจารย์ต่างๆที่มีความชำนาญมีความรู้นะคะท่านก็สอนดร.แต๋วนะคะว่าการที่จะทำให้เราได้จดจำเราต้องวาดเป็นภาพนะเราวาดเป็นภาพเสร็จแล้ว พอเป็นภาพเสร็จแล้วเราก็ได้มีการทบทวนนะแล้วเราก็จะจำง่ายเราเราก็พอเห็นเราก็เหมือนจะสแกนเลยนะคะเราก็จะสแกนความคิดของเราลงไปในภาพนะคะก็ทำให้ดร.แต๋วเนี่ยสามารถที่จะจดจำข้อความต่างๆในการที่จดบันทึกเลยนะคะก็คือ ก็คือว่าที่เล่ามาให้ ที่เล่ามาทั้งหมดนะคะก็คือจะมีการเกี่ยวกับเห็นไหมพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะเพราะว่าฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับการใช้แรงงานเนื่องจากว่า ตำรวจบอกว่าวิ่งตามเสนื่อยเลยเนี่ย วิ่งตามโพยหวยเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อวิ่งตามเสนื่อยเขาก็สื่อไปถึงแรงงานเถื่อนนะคะแรงงานเถื่อนวันเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะวันที่หนึ่งพฤษภา ซื้อหวยอะไรก็แล้วแต่งวดเนี้ยจะต้องมีเลขหนึ่งนะคะ จะต้องมีเลขหนึ่งเพราะว่าเป็นวันสำคัญมากเลยนะคะ อ่า ตามนี้เลยนะคะดรแต๋วให้ดูเล่าไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะ อืม สำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เลขเดิมค่ะ เลขเดิม เจ็ดหนึ่งเก้า ข้างล่างหนึ่งสี่นะคะ